สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับก็คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูจุดเข้าที่ผมเข้าในไลฟ์นะครับสุ่มวันพาเทรดทองครับ EP 32 นะครับที่ผมอธิบายไปในไลฟ์นะครับว่าที่ผมเข้าจุดนี้ครับเพราะว่าแท่งสีขาวแท่งนี้นะครับเบรกออกจากกรอบบริเวณนี้ไปนะครับแล้วต่อมาครับมีแท่งดำตรงนี้นะครับเขากลับมาเบรกอยู่ในกรอบนะครับก็คือเขา fake out นะครับใน time frame 15 นาทีนะครับก็เป็นจังหวะที่ผมเข้าไปตรงนี้นะครับและหลังจากที่ผมบริหารความเสี่ยงตรงนี้ใช่ไหมครับ 50% นะครับแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับราคาก็กลับมาเบรกตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งลงไปต่อนะครับเพื่อที่จะเติมไส้ทางด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเห็นท่านี้นะครับ เมื่อวานผมก็เลยเอ๊ะทำไมท่ามันคุ้นๆตอนที่ก่อนทองจะวิ่งแรงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับกราฟทองเมื่อวานนะครับ จังหวะนี้ผมเฝ้านะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เข้านะครับ จังหวะแรกเพราะว่าเขาน่าจะขึ้นมา test ไส้ก่อน ก็เลยยังไม่ได้เข้านะครับ เราจะมีแท่งสีแดงแท่งนี้นะครับเขาหลุดกรอบแนวรับตรงนี้มาเห็นไหมครับ อันนี้ time frame 15 นาทีนะครับ แล้วต่อมามีแท่งเขียวแท่งนี้สวนขึ้นมาครับ เหมือนเมื่อกี้เลยไหมครับ กลับมาเบรกอยู่ในกรอบนะครับ ถ้าเข้าตรงนี้ก็คือเป็นจังหวะเดียวกับใน EP 32 เมื่อกี้นะครับ แล้วก็วาง stop loss ตรงนี้นะครับ แต่จังหวะนี้ผมไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเคยเห็นท่านี้เป็นครั้งที่ 2 นะครับ แต่เราก็ต้องดู time frame 30 นาทีกับ 1 ชั่วโมงด้วยนะครับ ว่าเขาไปในทิศทางขึ้นหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่เห็นเขา fake แบบนี้แล้วก็จะเข้าอย่างเดียวเลยนะครับ ก็มีโอกาสโดนได้นะครับ เงื่อนไขแรกก็คือแท่งแดงแท่งนี้นะครับที่เขาหลุดจากกรอบนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่2นะครับแท่งนี้เขากลับมาเบรกแนวต้านนะครับ แท่งสีเขียวนะครับหลังจากนั้นเราก็รอเข้าตรงนี้นะครับ stop loss ก็ปลายไส้ทางด้านล่างของแท่งที่เขา impulse ขึ้นมานะครับท่านี้ก็ค่อนข้าง advanced นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ดูเองด้วยเผื่อลืมนะครับผมก็สำหรับพี่ๆคนไหนที่เข้าใจคอนเซปต์นี้ก็ยินดีด้วยนะครับผมแล้วเมื่อวานก็มีจังหวะนี้นะครับที่น่าเข้าอีกจังหวะหนึ่งนะครับ ก็คือในที่เขาขึ้นไปทำ new high นะครับเขาย่อตัวลงมานะครับ สร้างแนวรับนะครับ ก็ลากขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ผมไม่ได้เข้านะครับ แล้วก็ไม่ชัวร์นะเพราะว่านี่นะครับจังหวะเข้าเมื่อกี้นะครับ 30 นาทีเขาสร้างแนวรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นต่อมาเพื่อที่จะมา test high นี้นะครับ แต่ที่ผมไม่ชัวร์เพราะว่าทางด้านซ้ายมือเห็นไหมครับโล่งนะครับ ไม่มีแนวรับนะครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่เอานะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะลงมา test ตรงนี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าใน time frame ใหญ่เขาไม่มีแนวรับที่ค่อนข้างมีนัยยะนะครับ ผมก็เลยปล่อยเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คืออีกจังหวะหนึ่งนะครับที่เราสามารถเข้าซื้อได้นะครับ หลังจากที่ราคาวิ่งขึ้นไปทำ new high นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาสร้างแนวรับนะครับ เข้าเบรกตรงนี้ครับ stop loss ตรงนี้นะครับ ถ้าพวกนี้ผมก็เก็บไว้ดูนะครับ พี่ๆคนไหนก็สามารถนำไปต่อยอดนำไปใช้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ